แม่นว่าน้อนาย คันตุ้มไว้ก่อนอย่าฟ้าววางปา แต่ให้นากะยังตุ้มต้นเขา ซุมผู้เฒ่าตุ้มลูกตุ้มหลานอย่าทันฟ้าวโบหารตุ้มข่อยนำแน่ อย่าแต่ว่าโตลำดีกะเบิ่งข่อยแน่ติ เห็นว่าขี้ร้าย อ้ายเอ้ยอ้าย ค่อยไปค่อยมาอย่าทันใส่วาจาหมอเด้อพี่ ซ้ำมันหมดหน้าที่เด้อพี่อดเอา หนักหรือเบาอ้ายอย่าเฝ้าไล่ หมอลำใหญ่ตุ้มน้องจักคราว เดือนกับดาวยังตุ้มท้องฟ้า ซุมแม่ค้าตุ้มหากำไร สอนกับใส่ตุ้มปลาสู่ลอง อย่าเต้นยองยอง เฮาลำนำกัน พ่อกำนันยังตุ้มลูกบ้าน เฮาอยู่ฮ้านอยู่เทิงเวที คันก่อนแก่บ่มี อ้ายอย่าเฝ้าว่า หมอลำสาคืออ้ายมานาน เสียงกะหวานน้ำตาลน้ำอ้อย ให้ตุ้มหมอลำน้อยไว้แน่เด้อชาย พวกเจ้านายคอยตุ้มพวกไทย คิดคนไกลตุ้มไข่ในฮัง เสียงขอดังตุ้มควายกินหญ้า บนท้องฟ้ายังตุ้มเดือนดาว อ้ายกะอย่าถามหาว่าโตลำเก่ง อย่ายืนเบ่งตุ้มข่อยนำตี้ ข่อยเป็นเพศสตรี อ้ายอย่าเว้าหุ่น พวกสารซุ่มคอยตุ้มยามนอน พวกตุ้มคอยตุ้มไก่ส้น คนเอ้ยคนบ่ปนกันดอก เพิ่นเฮ็ดคอกตุ้มงัวตุ้มควาย พวกคนรวยคอยตุ้มเงินแบงก์ น้ำแกงตุ้มกุ้งตุ้มหอยปลากระสังนกลอย น้ำไหลพัดซื่น ฟ้าเมืองตุ้มฝนตกรินเขาฟังเทศน์รับศีลวันเณรวันพระ ศาสนานั้นบ่สำคัญ ลำนำกันอ้ายอย่าซีเรียส คันข่อยเครียดระวังให้ดีจะยกหนีท่าหน้าเจ้าหูหรือไป หมอลำใหญ่ไว้วาดไว้ทรง ป่ากับดงตุ้มเสือตุ้มช้าง อ้ายอย่าอ้างว่าแต่โตดังม่วนบ่มีคนฟังไผเด้เสือ พระของเพิ่นค่อยแลนส่วนห่าน พระอาจารย์ยามเช้าตุ้มบาตร คนสลาดต้องนึกตึกตอง คนสลาดต้องนึกตึกตอง แมวนกต่อเขานุ่นในกรง คุณขาโกง คุณขาเยงแก้ม เป็นเซ็งแก้มอ้ายเป็นเซ็ง ตีผมแบงตุ้มแบนตุ้มตี อ้ายอย่าตีตนไปก่อนไข้ คำที่ใส่พิจารณา เป็นกับลาตุ้มฝ่ายเป็นหลอด คนตาบอดตุ้มคนตาดีตุ้มกันอยู่เบิดปีบ่เห็นหนีจักเทื่อ สาดกับเสื่อคอยตุ้มยามนอน ลำคนก่อนเลียนคนละบ่อนกะสั่นคอยไปก่อน ยามลงเวทีสิเทน้ำดังนี้ให้ดมจักเทื่อ